เปลี่ยนไอเดียเป็นแอปพลิเคชันในพริบตา AI ที่จะมาพลิกวิธีการสร้างแอปของคุณไปตลอดกาลด้วย Gemini บน AppSheet AppSheet แพลตฟอร์มสร้างแอปพลิเคชันแบบ No Code ที่คราวนี้เพิ่มความสามารถให้คุณสร้างแอปพลิเคชันง่ายขึ้นกว่าเดิม ด้วยพลังของ Gemini ขอแค่มีไอเดียคุณก็สามารถ prompt ให้ AI สร้างแอปพลิเคชันให้คุณได้เลยทันทีครับ โดยวิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ appsheet.com กด Create เลือกแอป แล้วกด Start with Gemini จากนั้น prompt ไอเดียลงไปว่าอยากจะได้แอปพลิเคชันอะไร เช่น อยากได้แอปพลิเคชันสำหรับการติดตาม ตรวจสอบอุปกรณ์ หรืออยากเพิ่ม detail ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ แต่วันนี้จะพามาดูความสามารถของ Gemini ว่า prompt สั้นๆ แค่นี้จะสามารถสร้างแอปพลิเคชันให้เราได้ขนาดไหน เสร็จแล้วกด Enter ได้เลยครับ Gemini ก็จะแสดงเป็นตารางข้อมูลขึ้นมาให้ จากนั้นตรวจสอบข้อมูลว่าโอเคหรือยัง โดยเราสามารถแก้ไขเพิ่มลบตารางข้อมูลได้ เมื่อข้อมูลครบถ้วนแล้วก็กด Create App ได้เลยครับ และนี่ก็คือหน้าตาแอปที่เราได้นะครับ จะเห็นว่าเบื้องต้นข้อมูลมาค่อนข้างครบถ้วนพร้อมใช้งาน อย่างที่บอกเราสามารถแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมได้ตลอดเวลา แต่ถ้าโอเคแล้วนะครับ ก็สามารถกดที่ปุ่ม Deploy และกด Run Deployment Check เพื่อตรวจสอบหากมีข้อผิดพลาดในแอป ถ้าตรวจสอบผ่านหมดแล้วก็สามารถกด Deploy ได้เลยครับ ในกรณีที่เราต้องการแชร์แอปพลิเคชันให้กับบัญชีอื่น เราก็สามารถกดที่ปุ่มแชร์ และใส่อีเมล เพื่อส่งคำเชิญได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Gemini บน AppSheet แค่มีไอเดียสั้นๆ ก็สามารถสร้างแอปที่พร้อมใช้งานได้จริง ลดเวลา ลดความซับซ้อน และเปิดโอกาสให้องค์กรของคุณสามารถสร้างแอปพลิเคชันได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม อย่าลืมลองไปใช้กันดูนะครับ